I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
สวัสดีครับผมอยู่กับเราช่องพังออมสินนะครับ กับวันนี้นะครับกับบรรยากาศฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับสดชื่นนะครับ วันนี้เราจะพามาดูน้องๆนะครับ หลังจากที่เราได้กองดินนะครับ <laughs> เออมาดูนะว่าน้องๆจะสนุกสนานกับกองดินขนาดไหนนะครับ วันนี้จัดให้ตัวละกองไปเลยครับผม ครับโอ้โหดูสภาพออมสินนะครับ ดูสภาพน้องออมสินเรานะครับโอ้โห เละเลยครับ เอาดินมาลงเสร็จ ยังไม่ได้ปรับสภาพดินเลยครับฝนก็ตกลงมาก่อนนะครับผม สภาพก็จะเห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม โอ้โห น้องๆดีใจนะครับกับการได้เล่นกองดินนะครับผม ส่วนน้องออมสินนะครับราบไปกับดินนะครับกองดิน <laughs> นะครับผม โอ้โหมาดู อืม พามาดูนะครับว่าน้องๆดีใจขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ให้เล่นกองดินไม่เล่นนะครับตอนนี้มาสู้กันนะครับ สองเสือนะครับ สภาพบริเวณโรงช้างเรานะครับ ตอนนี้ก็ได้นำดินมาลงนะครับสามคันรถนะครับผม อืม เทดินให้เล่นไม่เล่นนะครับ สู้กันครับตอนนี้หือยุทธหัตถีครับเอ้ยเอ้ย สองหนุ่มครับผม ตัวหนึ่งซีดอตัวหนึ่งงานะครับ มาดูกันนะครับว่าตัวไหนจะชนะครับเอ้ย อันนี้เป็นการหยอกกันนะครับเออ พี่กับน้องหยอกกันนะครับ อ่าลูกพอ ทงเอ้ย บรรยากาศฝนตกนะครับชุ่มฉ่ำนะครับ แต่ละตัวก็จะห้าวนะครับ นานเอาสันว่า มาหยอกยังแต่กันอยู่ฮะ จะเล่นดินเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ฟังพ่อเลย ไปเล่นดินเล่นดินไปเล่นดิน โตครับเลยลูกครับสวย เสียงหวานก่อนครับ ครับอืมโตโต้ทักทายแล้วครับ เอ้ยเอ้ยไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมพี่กับน้องทำศึกกันแล้วครับตอนนี้ อุ๊ยอุ๊ย ป้าป้าลูกป้าป้าไป แยกกันไปแยกกันเลย ต่างคนต่างเรียน โอ้โหดูสภาพน้องออมสินนะครับ <laughs> เละกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะครับเมื่อสักครู่แต่ว่าตกไม่นานดีหน่อยที่ตกไม่นานนะครับแต่ก็ สภาพก็ แฉะหมดนะครับผมเพราะว่าฝนสาดนะครับ ดูพี่ออมสินไม่สนใจครับ พี่ออมสินไม่สนใจครับผม ไอ ออมสินเล่นโคลนอย่างเดียวครับ เรียนเอเล่เลยครับผม พอดี เอาดินมาลงมาเอาดินลงเสียว่าจะปรับสภาพสภาพให้น้องนะครับก็ ไม่ทันครับผม <laughs> โอ้ฝนตกมา เละหมดครับไม่เป็นท่า <laughs> ต่างคนต่างเล่นใหญ่เลยครับโอ้ทุ่งกุลา เล่นดินใหญ่นะครับทุ่งกุลามีความสุขกับการได้กองดินนะครับ วันนี้ พี เอฟ ซี จัดให้สามกองนะครับ ส่วนกองของน้องออมสิน เละตุ่มเปนะครับ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกหนักนะครับผม เอ้ยออมสินเละเทะหมดเลยเละเทะหมดเลยออมสินนี่ ตัวโอ้โหดูไม่ได้เลย สนุกใหญ่เลยนะเรา ดูโตโต้ครับดูโตโต้ดูโตโต้เอ้ย มาดูทุ่งกุลาครับดูทุ่งกุลา ทุ่งกุลาครับอุ้ย อุ้ยทุ่งกุลาเอาใหญ่เลยครับ ทุ่งกุลาเอาใหญ่เลยครับ ดูปลายโตโต้นะครับ ไอ้ ไอ้ ทุ่งกุลาชอบมากๆนะครับกองดิน มันดูสาวสวยออมสินของเรา โอ้โห กิ้งเลยนะครับ ตอนฝนตกนี่ <laughs> ดูหน้าตาแต่ละเชือกนะครับผมมีความสุขนะครับ กับการได้เล่นกองดินนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ไปยังพี่ เอฟ ซี สาวสวย คุณยาย เอฟ ซี คุณน้า เอฟ ซี และพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนดินให้น้องช้างของเราได้เล่นในวันนี้นะครับผม โอ้โห ต่างต่างมีความสุขนะครับ แต่ละเชือกนะครับ โอ้ดูหน้าตานะครับผม ออมสินสวัสดีจ้าสวยแล้วลูกจ้าสวย สวยลูกสวยเสียงแล้ว เสียงหวานสวย จ้า สวัสดีครับหน่อยสองหนุ่มสวัสดีครับ สวยลูกครับ สวยครับ หนูทุ่งกุลาครับ ทุ่งกุลานี่จะดื้อกับเพื่อนนะครับ ให้สวัสดีไม่ยอมนะสวัสดีครับทุ่งกุลาสวัสดีครับ สวยลูกครับ ครับสวยหน่อย ไม่ยอมครับ โอ้โห ไอ้ขี้ดื้อ โตโต้ครับก่อนลูกครับ เอ้ยโตโต้พูดง่าย อือหือ นะครับ นี่ก็คือความสุขของน้องๆ ช้างนะครับ ครอบครัวพังออมสินนะครับผม สามพี่น้องนะครับ ส่วนพลายโตโต้นะครับ ก็ จะถึงวันวันเกิดพลายโตโต้นะครับ เดือนหน้านะครับ นะครับวันเกิดน้องโตโต้เดือนหน้านะครับ ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่ ปีที่เจ็ดนะครับพลายโตโต้ อิชอิชออมสินทำอะไรอิชออมสินจะกิ้งแล้วครับอิชอิชอิช ออมสินจะกิ้งแล้วครับออมสิน ออมสินจะกิ้งแล้วครับออมสิน เอ้ย สองเชือกนี้ทำอะไรกันสองเชือกนี้ หืม ทำอะไรกันลูก อิชอิช ครับวันนี้เราก็พามาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ หลังจากที่น้องๆครับได้กองดินครับ สวัสดีครับความสวยลูกสวัสดีครับ ครับสวยลูกครับผมเสียงแล้ว เสียง อิชอิช ดูจอมซ่าครับ อิช ไอ้ ตัวเล็กแต่ว่างายาวครับ ดูดูน้องออมสินนะครับผม สบายใจเลยครับผม <laughs> ออมสินของเราสบายใจเลย สนุกไหมลูก เย็นสบายนะครับ การที่เขาได้เล่นโคลนหรือคลุกโคลนอันนี้ อย่างนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าตอนกลางคืนนะครับ เขาก็จะช่วยยังไงล่ะ ช่วยป้องกันจากยุงจากแมลงได้นะครับ การที่เขาอาบขี้ตมอย่างนี้นะครับ มันอาจจะดูเหมือน <laughs> เขาเลอะเทอะแต่ว่า <laughs> ช่วยกลางคืนตอนกลางคืนนี้มันช่วยกันยุงกันแมลงได้นะครับ โคลนที่เป็นขี้ตมนี่นะครับ เออออมสินดีใจออมสินดีใจ ว้าย เอ้ยแทงดินเอ้ยแทงดิน ครับ ออมสินสนุกไหมลูก ครับสำหรับคลิปนี้เราจะลาไปกับออมสินนะครับผมเอาออมสินสวัสดีจ้า เอฟ ซี สวยๆลูกสวัสดีจ้า สวยก่อน เสียงหวานๆลูกเสียงก่อนจ้า สวย ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พังออมสินเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ออมสินบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ